Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot for the sake of auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll drink a cup of kindness yet for the sake of auld lang syne. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot for the sake of auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll drink a cup of kindness yet for the sake of auld lang syne, for the sake of auld lang syne.
และ และณโอกาสในวันจากลาในวันนี้ นางฟ้าสื่อสายใยแห่งมิตรภาพ จะมอบช่อดอกไม้แห่งน้ำใจชาวเมือง Uttaradit สู่มือของท่านประธานในพิธีปิดการแข่งขันในวันนี้ ได้แก่คุณธีรวัฒน์สิริวรรณสาร ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
และในและในฐานะตัวแทนนักแสดงทั้งหมดใน Uttaradit Games
และลำดับต่อไปจะขอมอบให้กับท่านชัยภักดิ์ศิริวัฒน์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย และลำดับต่อไปครับ นางฟ้าสุชยาแห่งมิตรภาพจะขอมอบช่อดอกไม้ให้กับท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย คุณกนกพันธ์จุลเกษมครับ
และในฐานะตัวแทนนักแสดงทั้งหมดใน Uttaradit Games ขอมอบช่อดอกไม้แทนคำขอบพระคุณต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นายโยธินสมุทรคีรี
ด้วยความพยายามในการสร้างความอบอุ่นและมิตรภาพให้กับแขกผู้มาเยือนตลอด สิบสอง วันของการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติในครั้งนี้ มาถึงวันนี้ นาทีนี้คือนาทีแห่งความอาลัยของชาวอุตรดิตถ์ทั้งจังหวัด ที่แม้ว่าจะไม่สามารถส่งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ของทุกจังหวัดที่มาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติในครั้งนี้กลับบ้านด้วยตัวเอง แต่ก็จะขอส่งใจให้กับทุกท่านกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
As we depart tonight, we must remember that this is not goodbye, but it is the start of something new.
และโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณท่านธีรวัฒน์สิริวัลสารผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประธานในพิธีปิดการแข่งขันในวันนี้ขอบคุณคุณชัยภักดิ์สิริวัฒน์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยขอบคุณคุณนฤมลสิริวัฒน์สมาชิกวุฒิสภาของจังหวัดอุตรดิตถ์ประธานคณะกรรมการประธานคณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภาขอบคุณคุณกนกพันธ์จุลเกษมผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยขอบคุณคุณโยธินสมุทรคีรีผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ขอบคุณคุณตรีอัครเดชาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตขอบคุณดรสุภชัยเหลืองแสงทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ขอบคุณนายคณิตเยี่ยมระหงรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ขอบคุณคุณพิรศักดิ์พอจิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์และนายกสมาคมกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์ขอบคุณคุณสุภเลิกจงศิริผู้ควบคุมการแสดงทั้งพิธีเปิดและพิธีปิดขอบคุณคุณประพฤติสุขใหญ่ประธานฝ่ายพิธีการและการแสดงของการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติในครั้งนี้และขอบคุณนักแสดงทุกๆท่านที่สำคัญขอบคุณชาวอุตรดิตถ์ทั้งจังหวัดและขอบคุณนักกีฬาจากทั่วประเทศที่มาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติในครั้งนี้ครับ
We would like to thank Master of the Closing Ceremony, His Excellency Thirawat Siriwansan, the organizing committee up until the athletes and the officials for making the twenty-seventh National Youth Games a great success. And most importantly, we would like to thank the people of Uttaradit for their kindness and great hospitality in being an amazing host for the twenty-seventh National Youth Games two thousand eleven. Thank you and สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด Uttaradit Games นั้นก็จบลงไปแล้วอย่างสวยงามนะครับ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะ
ก็ ค่ะ น้องๆเยาวชนจังหวัด
ความอืมครับ
Uttaradit นะคะ พันกว่าคนที่มาร่วมแสดงในครั้งนี้ทุกคนก็ส่งพลังใจไปให้กับเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในปีหน้านะคะ
ครับ ใช่ครับ อืม
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
ภูเก็ตเกม สองพันสิบสอง ค่ะ
ครับ โดยเฉพาะสิ่งหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องราวของสปิริตความมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับ เรื่องราวของ ความสมัครสมานสามัคคีในบรรดาเยาวชนของเราที่มาร่วมทำการแข่งขันในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติในคราวนี้ ตลอดนับเนื่องตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนั้นถือได้ว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะนะครับ
ค่ะ
มีทั้งความดีใจเสียใจ
ค่ะ
มีทั้งความประทับใจ มีทั้ง เรื่องหลายเรื่องที่เราได้รู้จักจากจังหวัด Uttaradit นะครับ ก็เป็นความประทับใจที่บรรดาทั้งผู้ปกครองแล้วก็ตัวของนักกีฬาเองที่ได้มาสัมผัสกับจังหวัด
ค่ะ
Uttaradit นะครับ เราได้ทราบมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ว่า Uttaradit นั้นมีอะไรอะไรที่น่าเที่ยวน่าดูน่าชมแล้วก็น่ามาพักผ่อนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ โดยเฉพาะสื่อมวลชนจากหลายๆสื่อนะคะก็ได้นำเสนอของดีของจังหวัด
ครับ ครับ
Uttaradit นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กน้ำพีที่ลือเรื่องตามคำขวัญนะคะ
อืม ครับ
เมืองลังสาดหวานบ้านพระยาพิชัยดาบหักถิ่นสักใหญ่ของโลก ซึ่งเราก็ได้ไปชมแล้วก็มานำเสนอให้ได้ให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ก็คงจะเรียกได้ว่าจังหวัด
ครับ
Uttaradit ก็จะเป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยอีกด้วยนะคะ
อืม ครับ ครับ ก็เป็นธรรมเนียมทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
มีจุดเริ่มต้นก็ต้องมีจุดสิ้นสุดครับ วันนี้เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายของการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ มาถึงจุดสุดท้ายของการนำภาพทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่จังหวัด Uttaradit ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นี้นะครับ
ค่ะ
ก็ถือได้ว่าภารกิจของทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยของเรานั้นเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ
ค่ะ
ขอได้รับความขอบคุณจากพวกเราทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
สทท
ค่ะ
เชียงใหม่
ค่ะ
สททพิษณุโลกนะครับ
พิษณุโลก สททกรมประชาสัมพันธ์นะคะซึ่งก็ยกทีมกันมาถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่
ค่ะครับ ครับ
ยี่สิบเจ็ด ให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันและเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ
ครับ
ในปีหน้าค่ะ
อืม
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับภูเก็ตเกม สองพันสิบสอง นะคะ
ครับ
ในช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
ครับวันนี้ครับ
แล้วเราก็จะมาชมแล้วก็มาเชียร์น้องๆเยาวชนในภาคใต้แล้วก็จากหลายๆจังหวัดที่จะไปร่วมแข่งขันกันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
อืม ใช่ ครับเอาละครับวันนี้พวกเราทั้งหมดทีมงานทั้งหมดนะครับที่มาปักหลักถ่ายทอดสดในวันนี้ต้องขออนุญาตลาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครับในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พวกเรามารวมกันแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด Uttaradit Games Uttaradit Games